สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพนางฉลวยนาถสุภา วันนี้เวลา 16:55 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุด้านใต้วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนางฉลวยนาถสุภาบุตรีพระยาวิเศษฤาชัยหม่อมหลวงเจริญอิสรางกูลกับนางชล่มอิสรางกูลณอยุธยา นางฉลวยนาถสุภาเกิดเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2450 เข้าศึกษาที่โรงเรียนกุลสตรีวังหลังแล้วเข้าเป็นนักเรียนประจำที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์จากนั้นเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนเบญจมราชาลัย นางฉลวยเริ่มรับราชการที่กระทรวงศึกษาธิการในปี 2470 เป็นครูที่โรงเรียนเบญจมราชาลัยฝ่ายประจำสอนภาษาอังกฤษและดูแลนักเรียนประจำนอกจากนี้ยังได้ย้ายไปเป็นครูที่โรงเรียนฝึกหัดครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์จังหวัดเพชรบุรีและก่อนลาออกจากราชการในปี 2504 ได้เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนสวนสุนันทามุ่งมั่นสอนศิษย์ด้วยความรักและเอาใจใส่อย่างดี ด้านครอบครัวสมรสกับพลอากาศตรีนายแพทย์ทิพย์นาถสุภามีบุตรหนึ่งคน นายฉลวยนาถสุภาถึงแก่กรรมด้วยอาการปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2552 สิริอายุได้ 101 ปี เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนะครับได้จัดเตรียมสถานที่ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชเพื่อเปิดให้ประสบนิกรไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้จัดเตรียมสถานที่และทำความสะอาดบริเวณศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดให้ประสบนิกรเดินทางไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประทับรักษาพระอาการประชวรอยู่ณโรงพยาบาลศิริราช โดยในวันพรุ่งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรเป็นวันแรกตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาหลังจากปิดการลงนามไปตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2557 ถึง 4 มกราคม 2558 แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่งดการลงนามถวายพระพรนะครับแต่ว่าบรรยากาศที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันมีประชาชนจำนวนมากทั้งจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดใช้เวลาในช่วงวันหยุดยาวพาครอบครัวเดินทางไปถวายพระพรพร้อมนำพวงมาลัยไปถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมกันนี้ยังตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็วด้วยครับ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ